อ๋อเจ้า อยู่คนเดียวหรือ
ก็อยู่ อยู่ อยู่กันหลายคนเยอะแยะ ผู้ชายทั้งนั้น
พวกข้า จักมาขอน้ำกิน หากมีข้าวปลาอาหารอยู่บ้างก็ดี
ดียังไงเจ้าค่ะ
อืม พวกข้าหิวโหยกันทุกคน
ก็ได้เจ้าค่ะ ข้าทำให้ก็ได้ แต่ต้องช่วยกันนะคะเพราะว่าผู้ชายเยอะแยะแต่เขาไม่อยู่
เหตุใดอเจ้าจึงย้ำนักย้ำหนา ว่าผู้ชายเยอะแยะ
เอา ก็
ไออินไอจอร์ดไอทองคำ ไปช่วยแม่หญิง เรือนนี้มีผู้ชายเยอะแยะ แต่เขามีอยู่เท่านั้น